สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คือเก่า สิไปยามลอบ ใส่ไว้หลังหนึ่ง มื้อวานนี่ได้ปูตัวเดียว มื้อนี้ว่าสิไปยาม สิได้หยังบ่ มื้อเช้านี่ฝนตก แล้วก็ไปตลาดเลยบ่ได้มา มาตอนบ่ายๆ แล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว คิดว่าสิรอดบ่มื้อนี้ คันตกอีกกะสิบ่ทันได้กู้ลอบ แต่ว่าก็ลอบหลังเดียวนึงดอก เพราะว่าบ่มี ซื้อมาหลังเดียว 150 พี่น้อง ฮอดทางลงแล้ว รถบ่มีเบรก รถบ่มีเบรก ค่อยลง บ่มีเบรก ลงแฮงบ่ได้ โอ้ย อึบ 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 ทางลงนา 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 โอ้ บรรยากาศขนาดนี้ บ้านเขาเจ้า ใกล้ห้วย ใต้สะพาน เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด โอ้ มีเป็ดลอยน้ำพร้อมพี่น้อง บรรยากาศดีขนาด ทางไปนาเฮา จื้นขนาด จื้น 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 บรรยากาศมันเขาเจ้าใส่ตงใส่ลีไว้ ใส่ปะดางไว้ คลองไปนา ข้าวล้ม ฮอดนาแล้ว ยังบ่ทันฮอดทางลงพี่น้อง มีหลังเดียว ใส่ไว้ โอ้ย พุ้น ล้มเบิดข้าว ถืกลมพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 จอด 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 รถมีเบรก เบรกตีนครับ เบรกด้วยสัญญาณดาวเทียม เกิบดาวเทียม ว่าซั่น มันบ่แม่นดอก เกิบช้างดาวนี่ล่ะรถ นี่พี่น้อง ทางลง ทางลงนา พุ้นเถียงนา เบิ่งกันเด้อบาดนี้เด้อ มา เอาคุกัน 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 บาดเทื่อมีแนวได้เด้ จะมีแนวใด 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 จะได้ปูได้ปลา ใส่ไว้หลังเดียว นี่พี่น้อง ลอบนี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ลอบเห็นบ่ ตั้งก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อ มีหยังบ่ โอ้ย เฮ้ย มันมีแต่ปูบ่น้อบัดนี้เนาะ เห็นอีปูแล้ว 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 อึ๊บ อุ้ย มีปลาตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาดุกพี่น้อง มีปลาตัวหนึ่งพี่น้อง มีปลาตัวหนึ่ง เอ้ย ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกหรือปลาค่อ น่าจะเป็นปลาดุกเนาะ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ป่นแล้ว ป่นใส่กันกับอีปูแล้วเด้อนี่ แล้วแลงเด้อนี่ แล้วแลง แล้วแลง โอ้ หลายตัวอยู่มื้อนี้ <laughs> อันนี่ วิถีไทบ้านเนาะ เนาะ มานี่ มานี่ เอาตั้งทางไหนดี บัดนี้เอาใส่แล้ว บัดนี้ขวมบับลง โอ้ย ซ้ำบ่เว้าเด้ <laughs> นี่เด้ นี่เด้ เอ้ย ได้ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง กับอีปู มัน ปลดนี่กัน ใส่ไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้คือเก่า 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 โอ้ เสียงบ่อน สิมาเข้าลอบให้บ่น้อ เสียงบ่อนน้อ ไปไว้ เสียบก่อน เสียบก่อน เด้ โอเค ได้อีปูจักโตล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปูเก้าโต ตัวน้อยๆ ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง เฮ้ โอเค ใส่ไว้คือเก่า ใส่ไว้คือเก่าครับ ใส่ไว้คือเก่า น้ำไหลพอลิดๆ นี่แหละ ฝนตกสองสามมื้อก็บ่เป็นตอน เป็นน้ำ <laughs> ชึบ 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 นะ อย่าปลาโลด เฮ็ดไว้ดีก่อนแม่ ใบยูคา เพียดไว้ อึ๊บ นี่ไง ปิดไว้ ละไม้บัด ไม้ขัดไว้ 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 เทียบ ขัด กันมันลอยขึ้นมา มาเทียน้ำมามื้อแลง เทียน้ำมาแฮง เทียฝนตกอีก อึ๊บ อึ๊บ อันนี้กับอันนี้ขัดกันไว้ โอเคพี่น้อง โอเค ไป กลับบ้าน มีหลังเดียว กลับบ้าน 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 โอ้ บรรยากาศอยู่เด้ โอ้ กลับบ้าน กลับบ้าน ปลาดุกหนึ่งตัว โอเค คลิปนี้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ กลับบ้าน